ถ้าเราเองเนี่ยไม่ทำไปตามอำนาจของกิเลส คืออย่างเช่นไม่ไปติดในฝั่งใน ฝั่งในเนี่ยหมายถึงว่าอายตนะภายในไม่ติดอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าพิจารณารู้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือขันธ์ห้าหรือนามรูปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง มันเป็นอนัตตา ก็จะไม่มีตัณหา ก็ไม่ได้ติดอยู่ฝั่งใน หรือไม่ติดอยู่ฝั่งนอก ฝั่งนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นส่วนที่เห็นด้วยตา ได้ยินทางหู ได้กลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น สัมผัสทางกาย รู้ธรรมต่างๆทางใจ ก็ไม่ติดอกติดใจ หรือไม่จมในท่ามกลาง ไม่จมในท่ามกลางหมายถึงว่าไม่มีความเพลิน ไม่มีนันทิ ไม่มีความกำหนัดติดใจยินดี ไม่มีราคะ อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรืออยู่ในโลกนี้ คือไม่จม ตอนนี้พวกเราจมอยู่ สภาวะที่จมอยู่คือนันทิราคะ ความเพลิน เพลินอยู่ในโลกนี้ เพลินอยู่ในสิ่งต่างๆ อันนี้คือจม ถ้าหลุดพ้นจากตรงนี้ก็ไม่จมละ หรือตอนนี้พวกเราติดอยู่บนบก คือมีความสำคัญว่าเรามีเราเป็น เราเป็นอย่างเนี้ย เรามีสภาวะเป็นแบบนี้มีอัสมิมานะ คือความเป็นตัวเราของเราตามสมมุติขึ้นมา มียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานต่างๆเนี่ย คือสำคัญว่าเรามีเราเป็น อันนี้ว่าติดอยู่บนบก บางท่านเองก็อาจจะเปรียบเสมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเหมือนถูกมนุษย์จับไว้ ก็คือคลุกคลีอยู่ด้วยหมู่คนเพลิดเพลินอยู่กับหมู่คน เขาโศกเศร้าก็โศกเศร้ากับเขา เขาดีใจ เขาเสียใจ เขามีความสุขก็มีความสุขกับเขา เขาเสียใจร้องไห้ก็เป็นทุกข์กับเขา เสียใจร้องไห้ไปกับเขาลักษณะแบบนี้ถูกมนุษย์จับไว้ หรือบางทีเปรียบเสมือนถูกอมนุษย์จับไว้ ก็คือปฏิบัติแล้วมีความปรารถนาอยากจะไปเกิดเป็นเทวดา เทวดาเปรียบเสมือนอมนุษย์ คือความอยากที่อยากไปเกิดเป็นเทวดา ปฏิบัติรักษาศีลก็อยากไปเกิดเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่ง ลักษณะแบบนี้แหละที่เปรียบเสมือนอมนุษย์จับไว้ เพราะฉะนั้นปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติไม่ให้อมนุษย์จับไว้ คือไม่ได้ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นเทวดา ปรารถนาที่เพื่อความหลุดพ้นเพื่อนิพพาน หรือไม่ให้ถูกเกลียวน้ำวนเกลียวน้ำวนเนี่ยก็คือกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ เพราะว่าติดอยู่เราเองก็วนอยู่แบบเนี้ย คือสร้างเหตุปัจจัยที่จะกลับมาสู่ได้กามคุณแบบเนี้ย วนกลับไปกลับมา หรือบางท่านเองก็เน่าอยู่ในภายใน ลักษณะของผู้ที่เน่าอยู่ในภายในก็คือเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ที่ไม่สะอาด มีความประพฤติที่ไม่ดี มีปกติที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ ภายในก็เป็นคนที่เน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติที่หมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ศีลของเราขาดเราก็รู้ว่าศีลเราขาด เราไม่ได้ศีลเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ศีลตรงไหน เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ภายนอกเราดูดี แต่ภายในของเราเนี่ยเน่าอยู่ภายใน จิตใจของเราสกปรกอยู่ภายในอย่างนี้ก็ไม่ดีแต่ถ้าละพวกนี้ได้เนี่ยแหละจะลื่นไหลไปสู่มรรคผลนิพพานได้ สภาวะจะเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้อง